เดี๋ยวเราจะถามเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับวิธีคิดและการเดี๋ยวขอถามก่อนเลยว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่แบบทำให้เราเนี่ยมาเรียนที่มูป้า
แรงบันดาลใจที่มาเรียนศิลปะการละครที่นี่นะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ย
อืม
มีความสนใจทางด้านการแสดงอยู่แล้วตั้งแต่เรียนอยู่ประถม
อนุบาลหนึ่งเลยก็คือเริ่มชอบแสดงเป็นพระราชาตอนเด็กๆเออ
ก็ว่าได้ครับ ก็มีความสนใจในด้านการแสดงแล้วก็ตอนที่สมัครสอบเนี่ยก็ search หาว่าที่ไหนที่มีการสอนการแสดงบ้างแล้วก็เห็นว่ามีที่นี่ที่ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่ก็เลย
อืม
สมัครสอบมาแล้วก็สอบติดได้ครับ
โอ้โลดปังทีนี้เขาไม่ชอบมีคนบอกว่าคณะที่เกี่ยวกับการแสดงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคณะที่แบบเฮ้ยจบไปมันต้องเต้นกินรำกินอะไรเงี้ยเราแบบมีทัศนะยังไงกับสิ่งนี้
ผมว่าจริงๆแล้วความคิดนี้มันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอดีตนะครับ
ไดโนเสาร์เนาะ
ครับ แล้วก็
<laughs>
อย่างในสมัยนี้เนี่ยอาชีพที่เกี่ยวกับด้านดนตรีและการแสดงเนี่ยก็เติบโตขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นแล้วก็อย่างประเทศเราเนี่ยก็มีนโยบายที่เรียกว่าการสร้างสรรค์ผลงานที่ใช้วัฒนธรรมเนี่ยในการขับเคลื่อนประเทศเราก็สามารถแนะแนวเขาได้เราก็สามารถแนะแนวเขาได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้เนี่ยไม่ได้แค่เต้นกินรำกินนะแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ เออ กูอินมาก เออ ค่ะ
สร้างความบันเทิงหรือสร้างประโยชน์สร้างข้อคิดให้กับคนที่
ประโยชน์เออ เข้าใจ
ชมการแสดงหรือว่าดนตรีด้วยครับ
อ่าเลิศปังทีเนี้ยพอมีคนที่แน่นอนมันต้องยอมรับว่ามันยังมีกลุ่มคนที่ยังคิดว่าเต้นกินรำกินอยู่อะ
ใช่
มันมีเคสอย่างตัวเราเองเรามีปัญหากับที่บ้านไหมว่าจะมาเลิกเรียนที่เนี่ย
อย่างผมเนี่ยไม่มีครับแต่ว่าก็เคยเจอเพื่อนหรือว่ารุ่นน้องที่มีประสบการณ์นี้ครับ
ตีกับที่บ้านเพราะที่บ้านไม่ให้เรียนอย่างเงี้ยหรอไม่ชอบอย่างเงี้ยหรออ่ะแล้วเขาทำยังไงอะ
ครับ ก็ ตอนที่สอบเข้าเนี่ยบางครั้งผู้ปกครองก็จะมาด้วยส่วนใหญ่ผู้ปกครองที่ห่วงเนี่ยก็จะมา รุ่นพี่หรือว่าอย่างผมเองเนี่ยก็จะเข้าไปคุยกับผู้ปกครองได้เออ
อ่าใช้วิธีให้รุ่นพี่เนี่ยที่เขาอยู่จริงอะมา
อืม
convince ต่อมาโน้มน้าวต่อแบบเออมันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ แล้วก็ในการประถมนิเทศเนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่าอาชีพที่จบไปเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วมันมีความสำคัญยังไงครับ
ค่ะ โอเคก็จะเห็นภาพชัดขึ้นแหละจริงพ่อแม่ที่กังวลก็คือกังวลว่าเฮ้ยมันจะจบไปทำอะไรวะแต่พออันนี้เราให้ภาพชัดขึ้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนอะทีนี้ไอ้สิ่งที่เราคิดตอนจะเข้ามากับสิ่งที่มาเรียนจริงเนี่ยมันต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้าง
อืม ใช่ครับ ผมว่ามันต่างเพราะว่าอย่างตอนแรกเราแค่คิดว่าเราแค่อยากเรียนการแสดงแต่ว่าพอเราเข้ามาเนี่ยจริงๆมันคือมันลึกกว่านั้นมากๆนอกจากจะเรียนการแสดงแล้วมันยังมีอาชีพอื่นๆในหนึ่ง
เออ อืม
production เนี่ยมันก็จะมีทั้งผู้กำกับ
อ่า
ผู้เขียนบทหรือว่าออกแบบเพื่อการแสดงมันลึกมากๆแล้วมันมีจริงๆมันมีอีกหลายแขนงมากๆเลยครับ
ตัดเย็บต่าง เออเออก็มันกว้างกว่าที่เราคิดละกันใช่ไหมทีนี้เราเหมือนว่าเราเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมแล้วเราก็มาเรียนที่บางแสน
ใช่ ใช่ครับ
มันคือมีความแบบปรับตัวยากง่ายยังไงบ้างกับที่นี่
ผมว่าจริงๆมันปรับตัวไม่ยากขนาดนั้นครับเพราะว่าอย่างที่เนี่ยบางแสนเนี่ยมัน มันมีความเจริญก้าวหน้ามันมีเทคโนโลยีมีอะไรหลายๆอย่างที่อำนวยความสะดวกเราเหมือนที่กรุงเทพเราก็แค่รู้สึกว่าแค่มาเปลี่ยนสถานที่หรือว่าเปลี่ยนที่นอนแล้วเราก็มาเรียนมาเจอเพื่อนก็ปรับตัวได้ครับ
เออ เออ แล้วการกินกันอยู่ยากไหม ที่นี่
ง่ายมากครับเพราะว่ารอบมอนี่มีของกินเยอะมาก
เออนะคะแล้วเราอยู่หอยังไงหอนอกหรือหอใน
หออย่างผมอยู่หอนอกครับแต่ว่ามันก็มีสามารถลงได้ว่าเราอยากอยู่หอนอกหรือว่าอยากอยู่หอในอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ไม่ได้มีการบังคับว่าจะต้องเรียนเรียนที่นี่ปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยต้องมาเรียนหอในก็ไม่จำเป็นก็คืออยู่หอนอกได้โอเคได้เลยนะครับแล้วก็ทีนี้อาชีพดีกว่าในมุมมองของอาชีพอีกนิดนึงขยี้อีกนิดนึงก็คือว่าพอจบไปแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ ไม่บังคับครับ ในหนึ่ง production เนี่ยครับนอกจากจะมีการแสดงแล้วมีดนตรีแล้วก็ยังมีstage
เออ อืม
manager ที่เป็นการกำกับเวทีหรือว่าจะมีการเป็นผู้กำกับอย่างที่ว่าในเอกหนึ่งเนี่ยมันจะมีย่อยไปอีก
ค่ะ ค่ะ
คือกลุ่มวิชา การกำกับการแสดง
อืม
ละครเพื่อการเรียนรู้ก็สามารถจบไปเป็นครูได้หรือว่า
อืม อ่า
เขียนบทหรือว่าการแสดงการเต้นต่างๆเนี่ยครับ
มันก็มีจริงๆอาชีพมันก็เป็น
อืม
โต้งๆมีให้เห็นเยอะแยะตามเอกตามแขนงใน
ใช่ครับ
production นั้นๆเนาะเมื่อกี้มันยังมีอีกภาคหนึ่งที่แบบว่าพูดถึงแต่ยังไม่ได้ไปดูใช่ไหมมันคืออันใหม่อ่ะคืออะไรนะ
อ๋อสาขาการจัดการและการผลิตสื่อครับซึ่งเป็น
ใช่ซึ่งอันนี้เขาเรียนอะไรยังไงเกี่ยวกับอะไรบ้าง
รุ่นเนี้ยครับเป็นรุ่นแรกเลยของสาขานี้
อ่า
การเรียนการสอนของสาขานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการผลิตคอนเทนต์การคิดการจัดงานอีเวนต์หรือว่าสื่อต่างๆทุกอย่างที่เกี่ยวกับสื่อครับสาขานี้จะเรียนทุกอย่างเลย
อ๋อ ก็เหมือน production ที่เราเนี้ยกล้องมีการทำสคริปต์รายการมีการทำ production ใช่ไหมก็คือรวมถึงตรงนี้ด้วยเนาะอ๋อสุดท้ายอยากฝากอะไรให้กับ
ใช่ครับ
น้องๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านว่าแบบอยากจะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับฝากทิ้งท้ายไว้หน่อย
ก็ขอฝากสำหรับน้องๆที่สนใจเรียนในด้านดนตรีแล้วก็การแสดงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสนใจเนี่ยก็ขอให้ลุยเลยดีกว่าครับ
เออ
สามารถ search หาข้อมูลได้หรือว่าที่ชมรายการนี้อยู่ก็สามารถสมัครได้ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มาสอบแล้วก็เราก็มาเจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะน้องๆอย่างที่พูดถึงคือถ้าสมมติน้องๆอยากสอบเข้าที่นี่หรือไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยเรามี TCASter Application ที่ดูระเบียบการในการสอบเข้าได้ว่าของมูป้าเนี่ยเขาจะมีการเปิดรับรอบไหนและแต่ละรอบเนี่ยใช้คะแนนอะไรบ้างเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ
ครับ
YouTube TCASter Official นะคะกด Subscribe ไปด้วยเพราะว่าดูคลิปดีๆเหล่านี้ก็จะมีอัปเดตมาก่อนใครเลยแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมเพจ Facebook TCASter ไว้ติดต่อสอบถามรวมถึงผลิตคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการแนะแนวการศึกษาที่จะช่วยน้องได้มากขึ้นวันนี้ก็ยังไงขอบคุณเอิร์ธโทนมากเลยที่พาพี่เนี่ยไปดูมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะไปที่ไหนติดตามกันอีกทีนะครับครั้งนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ